คลื่นความรู้ไอโอดีน สวัสดีค่ะ เช้าอันสดใสของวันนี้ ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับฟังอยู่กับรายการ คลื่นความรู้ไอโอดีนนะคะ รายการของเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับไอโอดีน และตอบทุกข้อคำถามที่สงสัยจากผู้มีความรู้นะคะ ขอเชิญพบกับคุณหมอปราบ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับผมนายแพทย์ปราบเอาชนะนะครับ
เป็นเกียรติอย่างมากเลยที่คุณหมอปราบได้มาเยือนในรายการของเราวันนี้ค่ะ ทุกคนคงสงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะว่า อะไรคือไอโอดีน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า อาหารอะไรบ้างที่มีไอโอดีน
ง่ายๆเลยนะครับทุกบ้านเนี่ยก็ต้องใช้เกลือในการประกอบอาหารเราควรเลือกใช้เกลือหรือเครื่องปรุงที่มีฉลากระบุว่าเสริมไอโอดีนซึ่งโดยปกติแล้วนะครับไอโอดีนเนี่ยก็จะมีอยู่ในอาหารทะเลตามธรรมชาติเช่นพวกสาหร่ายทะเลปลากุ้งหอยทะเลเป็นต้นครับ
ทุกวันนี้เราก็ได้รับไอโอดีนจากอาหารและเครื่องปรุงที่เราทานเข้าไปนะสิคะ
ใช่แล้วครับแต่ถ้าหากได้รับไอโอดีนเกินหรือได้รับไม่เพียงพอเนี่ยก็จะมีผลเสียต่อร่างกายได้นะครับ
เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราได้รับไอโอดีนมากหรือน้อย สังเกตได้จากอะไรคะคุณหมอ
สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าร่างกายได้รับไอโอดีนมากหรือน้อยเกินไปสังเกตได้ง่ายๆครับจากอาการเหล่านี้เช่นมีใจสั่นเหนื่อยง่ายกินจุน้ำหนักลดหัวใจเต้นเร็วเหงื่อออกตามฝ่ามือท้องเสีย อาการเหล่านี้นะครับจะบ่งบอกว่าท่านได้รับไอโอดีนมากเกินไปแต่สำหรับในคนที่ได้รับไอโอดีนไม่เพียงพอจะมีอาการอ่อนเพลียเฉื่อยชาประสิทธิภาพการทำงานลดลงครับ
แสดงว่าไอโอดีนก็มีความสำคัญต่อร่างกายเรามากเลยสินะคะ สำหรับวันนี้มีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาพูดคุยถึงข้อสงสัยเกี่ยวกับไอโอดีน งั้นพบกับสายแรกของเราในวันนี้ เป็นคุณแม่ที่กำลังจะมีน้อง สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณหมอและพิธีกรทั้งสองท่านค่ะ คือคุณแม่สงสัยนะคะ ถ้าถ้าหากว่าคนที่ตั้งครรภ์ขาดไอโอดีนจะส่งผลต่อลูกในท้องมากน้อยแค่ไหนคะ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับหญิงตั้งครรภ์ถ้าหากขาดสารไอโอดีนไปอาจจะทำให้ทารกตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ได้นะครับหรือมีความพิการตั้งแต่กำเนิดปัญญาอ่อนโตขึ้นมาก็อาจจะมีความบกพร่องทางสติปัญญาการเรียนรู้ช้าร่างกายแคระแกร็นครับ
แล้วเราจะสามารถป้องกันได้ยังไงอะคะ
เราก็ต้องใช้เกลือบริโภคที่มีสารไอโอดีนในการประกอบอาหารนะครับโดยตรวจดูฉลากบนบรรจุภัณฑ์ที่มีระบุไว้ว่ามีการเสริมไอโอดีน นอกจากนี้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็ควรทานยาเม็ดเสริมไอโอดีนธาตุเหล็กและโฟเลตควบคู่ไปด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณหมอค่ะสำหรับความรู้ที่ได้รับวันนี้ คุณแม่ก็จะนำไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ แล้วก็จะเป็นความรู้ไปบอกต่อให้กับคุณแม่ท่านอื่นด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ที่โทรเข้ามาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ และมาพบกับสายที่สองของเราเป็นคุณป้าติ๋ว
สวัสดีค่ะคุณหมอและคุณปลาค่ะ
สวัสดีค่ะป้าติ๋ว เมื่อสักครู่ทีมงานบอกมาว่าคุณป้าติ๋วเปิดร้านขายอาหารตามสั่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วในการทำอาหารเนี่ยป้าติ๋วใช้เกลือแบบไหนหรอคะ
ก็ใช้เกลือแกงทั่วไป เกลือทะเลเนี่ยแหละ ราคามันถูกดี
สำหรับเกลือที่ป้าติ๋วใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกลือสินเธาว์หรือเกลือทะเลเป็นเกลือที่ไม่มีไอโอดีนให้เพียงแค่รสชาติเค็มอย่างเดียวเท่านั้นครับหมอขอแนะนำให้ป้าติ๋วเลือกใช้เกลือที่เสริมไอโอดีนหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เสริมไอโอดีนเช่นน้ำปลาซอสปรุงรสซีอิ๊วโดยสังเกตฉลากที่ระบุว่าเสริมไอโอดีนนะครับ
อย่างนี้ป้าก็ต้องกลับไปดูเครื่องปรุงแล้วล่ะ ว่ามีคำว่าเสริมไอโอดีนไหม ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับป้าวันนี้ ป้าจะได้ไปแนะนำเพื่อนๆได้ถูก
ขอบคุณค่ะป้าติ๋วสำหรับช่วงสุดท้ายวันนี้อยากให้คุณหมอแนะนำเมนูอาหารง่ายๆที่เป็นแหล่งของสารไอโอดีนหน่อยได้ไหมคะ
เมนูอาหารเนี่ยก็จะมีพวกแกงจืดสาหร่ายปลาทูนึ่งต้มส้มปลาทูเป็นต้นครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ควรต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เสริมไอโอดีนในการประกอบอาหารด้วยเช่นกันนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอปราบที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับไอโอดีนและขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านหวังว่าจะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและขอลาไปพร้อมกับสโลแกนที่ว่าทุกวันทุกวัยต้องได้ไอโอดีนสวัสดีค่ะ